สวัสดีครับ สวัสดีพี่คนดูครับ แล้วก็สวัสดี FC นะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่อยู่ในชมรมและในครอบครัวด้วยครับ ก็วันนี้เจอเป็นประจำครับ ประจำวันพุธที่ 23 เมษายนนะครับ ก็ค่ำคืนนี้ครับ มีฟุตบอล 4 คู่ครับที่น่าสนใจมาฝากกันอีกเหมือนเดิมครับ และที่สำคัญเลยก่อนที่จะไปรับชมรับฟังครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่โปรแกรมฟุตบอลนะครับน่าสนใจมากๆนะครับและวันนี้ครับใครยังไม่มีแนวทางดีๆครับหรือใครยังไม่มีทิศทางที่จะไปนะครับหรือใครครับที่ช่วงนี้เล่นบอลแล้วไม่มีกำไรนะครับเล่นบอลแบบหว่านแหนะครับไม่ได้กำไรกลับมานะครับก็อยากให้ลองเปิดใจนะครับเข้ามาอยู่ด้วยกันในชมรมนะครับเพราะว่าในชมรมครับก็จะคอยวางตัวเน้นครับชุดโครงการนะครับแล้วก็ตลาดสดนะครับที่จะคอยนำเล่นทุกวันนะครับและนี่คือผลงานในครอบครัวเมื่อวานครับโอ้โหสดชื่นนะครับก็อยากให้ทุกคนครับลองเปิดใจนะครับ1ใบแดงผมมองว่าไม่แพงครับถ้าแลกกับอะไรที่เราได้มาแบบโคตรคุ้มนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกันครับทางเข้าอยู่ที่ใต้รูปโปรไฟล์นะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับโอเคนะครับผมและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับวันนี้4คู่เน้นๆใส่หนักครับจัดไป คู่แรกครับก็ไปดูกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมวันนี้ก็จะเตะ1คู่ครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลนะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซสำหรับวันนี้ครับก็เป็นคู่เดียวเลยนะครับผมบอกเลยว่าพรีเมียร์ลีกศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เนี่ยนะครับผมก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับก็ชนะมา5เกมรวดนะครับผมก็ผลงานทุกรายการครับก็ยังคงแจ่มแจ๋วเหมือนเดิมครับชนะ3เสมอ2ครับส่วนในลีกนะครับก็ยังคงอยู่รองจ่าฝูงนะครับแล้วก็น่าจะจบซีซั่นด้วยอันดับนี้แหละผมมองว่านะครับน่าจะเสร็จลิเวอร์พูลนะครับน่าจะไม่ทันนะครับสำหรับพาเลซครับเกมเยือน5เกมล่าสุดนะครับผมก็ยังไม่ค่อยสวยงามนะครับสำหรับฟอร์มของเกมเยือนนะครับก็ตอนนี้อยู่อันดับที่12นะครับผมกับราคาหรือกระแสครับเปิดมา 1.25 นะครับผมเป็นกระแสที่น่าสนใจครับและคิดว่าวันนี้ครับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับไม่ปล่อยให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์แบบง่ายดายแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าวันนี้อาร์เซนอลแพ้ครับลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ทันทีนะครับแต่ผมมองว่ามันง่ายไปนะครับก็คู่นี้ครับมีโอกาสครับที่อาร์เซนอลนะครับจะยิงประตูมากกว่า2ลูกนะครับก็คู่นี้ครับให้เลือกมองไปทางอาร์เซนอลได้เลยครับถัดมาครับคู่ที่2ฮะก็ไปดูกันที่ฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับผมเป็นทางด้านเซลตาบิโก้ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับบียาเรอัลสำหรับคู่นี้ครับกระแสของคู่นี้นะครับผมก็เมื่อไหนเหมือนกันนะครับก็เป็นกระแสที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าทางด้านเบียเรอัลเนี่ยนะครับวันนี้ก็ต้องการ3คะแนนครับเพื่อรักษาพื้นที่ UCL นะครับส่วนเซลตาบิโก้นะครับ Head to Head ก็น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่เจอกันมาเนี่ยนะครับผมเซลตาบิโก้ยังไม่เคยแพ้บียาเรอัลในบ้านเลยนะครับก็แน่นอนคู่นี้สนุกแน่นอนครับและบวกกับคู่นี้ครับเวลาเจอกันทีไรนะครับมักจะยิงเยอะทุกครั้งครับก็สำหรับคู่นี้ใครชอบฟุตบอลโอเวอร์สกอร์สูงครับก็กดสูงได้เลยนะครับผมแต่คู่นี้ครับถ้าจะให้เลือกซื้อหนึ่งทีมครับขอเลือกเจ้าบ้านดีกว่านะครับเพราะว่าเจอกันในบ้านเนี่ยนะครับผมมักจะหนักเอียงไปทางเจ้าบ้านเซลตาบิโก้ครับก็คู่นี้ครับให้เลือกมองไปทาง เซลตาบิโก้ครับถัดมาครับคู่ที่3นะครับก็ยังอยู่ที่ลาลิก้าสเปนนะครับเป็นทางด้านเกตาเฟ่นะครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับเรอัลมาดริดก็เป็นทางทีมเยือนอย่างมาดริดครับไม่ว่าจะเจอใครในช่วงหลังเนี่ยนะครับผมก็มักจะโคตรจะเหนื่อยเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากทีมตอนนี้นะครับผมยังขาดความคมนะครับและระบบภายในทีมเนี่ยนะครับก็เริ่มจะกระสับกระส่ายนะครับเพราะว่าโค้ชอย่างอันเช่นะครับก็มีโอกาสครับที่จะประกาศลาออกจากการเป็นโค้ชนะครับก็เลยทำให้วันนี้ทีมนะครับผมน่าจะกระสับกระส่ายพอสมควรนะครับ แต่มาดริดก็ยังคงเป็นมาดริดอยู่วันค่ำนะครับวันนี้ผมก็เชื่อว่าวันนี้มาดริดครับน่าจะสามารถเฉือนชนะทางด้านเกตาเฟ่ไปได้ครับก็คู่นี้ครับให้เลือกมองไปทางเรอัลมาดริดได้เลยครับถัดมาครับคู่สุดท้ายครับก็ไปดูที่ฟุตบอลโคปาอิตาลีนะครับเป็นบอลถ้วยนะครับผมก็เป็นทางด้านอินเตอร์มิลานครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับเอซีมิลานนะครับในเลกที่2สำหรับคู่นี้ครับเลกแรกนะครับก็เสมอกันมา1-1ครับในเกมวันนั้นก็ต้องบอกเลยว่าสนุกสุดๆเลยนะครับผมต่างฝ่ายต่างมีโอกาสทำเกมรุกครับแต่ไม่คมมาทั้งคู่นะครับผมน่าเสียดายมากนะครับและสำหรับคู่นี้ครับก็กระแสเปิดมาให้ทางด้านอินเตอร์มิลานครับมีความได้เปรียบ 0.5 นะครับเป็นกระแสที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้ครับก็โคจรมาเจอกันในเลกที่2ครับและชื่อชั้นนักเตะช่วงนี้ครับเป็นทางด้านอินเตอร์มิลานครับอาจจะดูได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนะครับผมเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมมองว่าทั้งคู่จะดักจัดเต็มใส่กันแน่นอนครับแต่วันนี้ครับถ้าจะให้เลือกสักหนึ่งทีมครับวันนี้ขอเลือกไปทางอินเตอร์มิลานดีกว่าครับเพราะว่าชื่อชั้นนักเตะและศักยภาพช่วงนี้เนี่ยดูดีกว่านะครับผมก็เพราะนะครับคู่นี้เลือกมองไปทางอินเตอร์ครับโอเคนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับฟุตบอลหน้าช่องในค่ำวันนี้ครับสามารถนำไปใส่ชุดโครงการครับหรือจะเอาไปแยกเน้นเล่นทีละตัวก็ดีนะครับผมและท้ายนี้ครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งครั้งครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนครับที่วันนี้ยังไม่มีแนวทางดีๆครับและยังไม่มีทิศทางที่จะไปนะครับผมก็อยากให้ลองเปิดใจนะครับเข้ามาอยู่ด้วยกันในชมรมนะครับเพราะว่าก็จะคอยวางตัวเน้นครับชุดโครงการและตลาดสดนะครับก็เหมาะมากๆครับสำหรับพี่ๆที่ยังวิเคราะห์ฟุตบอลไม่เก่งนะครับแล้ววันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับและวันนี้ครับขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ